ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องมิตรสหาย สำหรับเสื้อกระเป๋าเฉียงยุคสมรภูมิสงครามเวียดนามครับผม ผมก็จะทยอยทยอยลงให้ดูครับผม แต่ละตัวแต่ละตัว ใครพอใจใครถูกต้องชะตากับตัวไหนก็ค่อยทักมาแล้วกันนะครับพี่สหาย ก็มีหลายแบบ มีทั้งแบบที่ว่าแต่งอาร์มมาแบบตัวนี้ครับ แต่งอาร์มมาเยอะๆ แบบนี้นะครับ หรือจะเอาแบบไม่เคยโดนเข็มก็มีนะครับพี่น้องมิตรสหาย นี่ตัวนี้ก็แต่งอาร์มมาครับ โทนดำครับตัวนี้ ตัวนี้โทนดำ นี่ก็มีสีประปรายบ้างครับ ตัวนี้แขนสั้นครับ ตัวนี้ก็เป็นโทนดำครับ อาร์มผ้า ตัวนี้ก็หายากครับ ตัวนี้เป็นแรที่อีกตัวเลยครับ พี่น้องมิตรสหาย หรือจะเอาแบบไม่เคยโดนเข็มโดนน้ำอย่างตัวนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ พี่น้องมิตรสหาย ตัวนี้ก็ไม่เคยโดนเข็มเลยครับ ไม่เคยปักอาร์มลงในตัวเสื้อเลยครับ พี่น้องมิตรสหาย โอเคครับผม ถ้าถูกใจตัวไหน ถูกชะตากับตัวไหนค่อยทักมาแล้วกันนะครับ พี่น้องมิตรสหาย จากใจสหายฟูแคมป์แฟนเพจครับผม